เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับ แบล็คโคลเวอร์ เนาะเกี่ยวกับประเด็นของแอสตาณเวลานี้นะครับว่าตัวของเขาเนี่ยบัคคนเดียวไม่พอนะครับผมทำให้ทั้งหน่วยเนี่ยกลายเป็นตัวบัคไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาให้ความสามารถ anti เวทมนต์กับทั้งหน่วยไปเลยใช่ไหมซึ่งความสามารถแบบนี้เนี่ยมันเคยถูกใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยก็ขอฝากแฟนเพจด้วยนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามเรื่องเสื้อได้เลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าต้องบอกว่ามังงะแบล็คโคลเวอร์ในปัจจุบันนี้ก็คือในตอนที่367ใช่ไหมก็เป็น spoil ตัวของแอตตาเนี่ยได้จัดการดามาติโออะไรไปเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็ให้พลัง anti เวทมนต์กับเพื่อนๆไปนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นทฤษฎีที่เกิดขึ้นจากริวนะครับริวเนี่ยเขาได้ตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่าเฮ้ยแอตตาเนี่ยสามารถทำให้พลัง anti เวทมนต์เนี่ยไปปกคลุมนะครับวัตถุหรือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้นะครับผมมันก็น่าจะสื่อไปถึงพวกคนที่มีชีวิตหรือว่าประชาชนได้เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าแอตตานะปัจจุบันนี้สามารถทำได้แล้วนะครับแล้วก็กระจายไปให้กับคนทั้งหน่วยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไม่รวมถึงยามิเนาะก็เป็นคนที่มาทำพิธีนะครับประตูแห่งโชคชะตานั่นแหละซึ่งถ้าจะนับดูดีๆนะครับก็จะมีประมาณ12คนนะครับไม่รวมตัวของแอสตาเนาะก็ได้รับพลัง anti เวทมนต์ไปนะครับซึ่งทฤษฎีของตัวริวเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่อะไรเลยนะครับผมแต่มันเนี่ยเคยถูกใช้มาแล้วด้วยนะครับผมกับการที่ทำในรูปแบบนี้เนาะซึ่งต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปในตอนที่ลิทนะครับแล้วก็ลูมิแอร์เนี่ยใช้เวทมนต์ประสานที่คล้ายคลึงกันนะครับคือลิทเนี่ยเขาก็ใช้ดาบเล่มที่2เนี่ยแหละแล้วก็ลูมิแอร์ก็ใช้เวทมนต์แสงใช่ไหมแล้วก็ถ่ายทอดเวทมนต์แสงของลูมิแอร์นะครับไปให้กับคนอื่นเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไอเวทมนต์ที่มาจากนรกนะครับของซาเกตเนี่ยดูดซับพลังของคนอื่นได้นะครับเพราะว่าเวทมนต์แสงของลูมิแอร์เนี่ยมันสามารถช่วยป้องกันได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเคยถูกใช้มาแล้วนะครับแต่ทางด้านของลูมิแอร์เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเวทมนต์แสงเนาะซึ่งมันก็จะแตกต่างจาก anti เวทมนต์ที่แอตตาเนี่ยให้กับทุกคนไปนะครับซึ่งตัวของลูมิแอร์พอให้กับทุกคนไปแล้วทุกคนยังคงสามารถใช้เวทมนต์นะครับผมโดยปกติของทุกคนได้นะครับผมไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ของแอตตาเนี่ยก็ต้องมารอดูกันว่ามันเนี่ยจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า anti เวทมนต์เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะส่งผลกระทบถึงตัวบุคคลนั้นด้วยไหมเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปใน spoil แหละครับว่าถ้ามันส่งผลกระทบเนี่ยก็เหมือนกับแค่ว่าป้องกันพวกพ้องหรือว่าคนที่เป็นพันธมิตรเนี่ยไม่ให้โดนผลของการโจมตีของศัตรูเท่านั้นนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยคิดว่าทางด้านตัวของแอสตาเนี่ยใช้รูปแบบเดียวกับของนารูโตะใช่ไหมที่ทำในศึกสงครามโลกนินจาครั้งที่4นะครับผมที่เอาจักระของเก้าหางเนี่ยให้กับทุกคนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนารูโตะเนี่ยแปรเปลี่ยนนะครับจักระเก้าหางให้เข้ากับทุกคนได้นะครับเพราะปกติจักระเก้าหางจะเข้าได้กับเพียงแค่นารูโตะเท่านั้นนะครับซึ่งแอตตา ถามว่ามันมีมูลที่มันจะทำแบบนั้นไหมมีนะครับเพราะว่าทางด้านตัวของริวเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาเองว่าแอตตาเนี่ยก็เก่งในเรื่องของการควบคุมนะครับผมพลัง anti เวทมนต์อยู่แล้ว ซึ่งผมมองว่าถ้าแอตตาสามารถให้กับทุกคนได้นะครับผมแสดงว่าไอ้ความเสี่ยงที่ว่าจะทำให้ทุกคนไม่สามารถใช้พลังดั้งเดิมได้เนี่ยอาจจะหายไปนะครับแอตตาอาจจะควบคุมพลัง anti เวทมนต์ในระดับที่แบบว่าไม่ส่งผลต่อเพื่อนของเขานะครับแต่ป้องกันพลังของอีกฝ่ายได้อะไรแบบนี้นะครับผมคือถ้าจะเปรียบเหมือนทุเรียนไหมแข็งนอกอ่อนในอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าผมเปรียบเทียบผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าถามว่าขีดจำกัดล่ะจะมีหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าทางฝั่งของลูมิแอร์ที่เคยใช้รูปแบบนี้เนี่ยก็มีนะครับคือถ้าลูมิแอร์มีพลังเวทน้อยลงหรือว่าพลังเวทใกล้จะหมดเนี่ยไอความสามารถที่ส่งไปให้คนอื่นเนี่ยก็จะหมดด้วยนะครับส่วนของแอตตาผมว่าน่าจะอยู่ในเรื่องของการควบคุมมากกว่านะครับถ้าแอตตาโดนโจมตีหนักๆหรือว่าสูญเสียการควบคุมแบบว่าตัวเองทรุดลงไปอะไรแบบเนี้ยไอ้พวก anti เวทมนต์ที่กระจายให้กับคนอื่นเนี่ยก็อาจจะหายไปเช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าขอบเขตการกระจายให้กับคนอื่นเนี่ยจะเหมือนลูมิแอร์หรือเปล่านะครับผมที่สามารถกระจายได้แบบว่าหลายๆคนนะครับแต่จะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยมันก็ผิดใช่ไหมเพราะว่าในตอนของลูมิแอร์เนี่ยคือทุกคนมันเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับคือกระจายครั้งเดียวก็ได้เป็นกลุ่ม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 ไปนะครับผมของแอตตาเนี่ยน่าจะเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถได้เยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับถ้าเยอะกว่านี้เนี่ยการควบคุมจะเสียไหมนะครับเพราะว่าแอตตาเองเนี่ยก็เพิ่งเริ่มใช้เนาะยังไม่ได้ชินเหมือนกับลิสหรือว่าลูเมแอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ระยะเวลานะโดยส่วนตัวผมนะครับไม่น่าที่จะแจกจ่ายได้ทั่วขนาดนั้นนะครับผมไม่น่าจะเหมือนนารูโตะที่แบบว่าเพิ่งลองทำแล้วก็ทำได้เลยอะไรแบบนี้นะครับผมน่าจะต้องแบบว่าไปทีละขั้นขั้นไปนะครับและถ้าจะให้ผมวิเคราะห์ต่อเนี่ยว่าแอตตาจะสามารถแจกจ่ายได้ในระดับไหนใช่ไหมถึงจะอยู่ในพื้นฐานที่เหมาะสมนะครับผมมองว่าอ่านหน่วยกระทิงดำและ1ใช่ไหมยูโน่ไปอีก1คนนะครับยามิไปนะครับแล้วก็พวกหัวหน้าหน่วยที่ยังมีแรงพอสู้ไหวนะครับก็แจกจ่ายไปเลยโดยเฉพาะหัวหน้าหน่วยนะเอาแบบว่าคนที่มีกำลังรบในการต่อสู้สูงๆหน่อยนะครับผมโนเอลอะไรแบบเนี้ยก็แจกจ่ายไปนะครับเพราะว่าณตอนนี้โนเอลไม่ได้อยู่ในหน่วยกระทิงดำนะเวลานี้ใช่ไหมเพราะว่าไปต่อสู้กับตัวของอาเซียนะครับผมก็แจกจ่ายให้โนเอลไปนะครับผมตัวของมิลิโอเลโอนาด้วยอะไรแบบเนี้ยคือกระจายแต่คนที่มีกำลังรบสูงๆนะครับและให้พวกกำลังรบน้อยๆเนี่ยคืออพยพหนีไปก็ได้หรือว่าหายไปก็ได้นะครับผมถ้าแบบนี้เนี่ยผมมองว่าแอตตาน่าจะควบคุมพลัง anti ได้ดีกว่าที่จะแบบว่ากระจายให้กับทุกคนเลยประชาชนก็ด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าแบบนั้นเนี่ยมันจะเยอะเกินแล้วกลายเป็นว่าการควบคุมเนี่ยจะรวนนะครับพอรวนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าพังไปกันหมดนะครับหน่วยกระทิงดำก็ไม่ได้นะครับตัวของแอตตาเนี่ยพลังก็หายนะครับเพราะว่าแจกจ่ายเยอะจนเกินไปใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าแล้วก็จะไม่ต้องถูกหาด้วยว่ามันเก่งเกินไปหรือเปล่าแล้วก็เจ๋งเกินไปไหมนะครับตัวบั๊กเกินไปหรือเปล่านะครับผมแต่ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันเนาะเพราะว่าริวเองเนี่ยเขาก็มีการพูดออกมาเหมือนกันว่าแอตตาเนี่ยเริ่มการควบคุม anti เวทมนต์ดีขึ้นนะครับผมหลังจากที่ฝึกเซตเทนนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีในระดับที่สามารถทำได้ไหมนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็รอดูกันนะครับว่าถ้ามันทำได้เนี่ยแสดงว่าการควบคุมเนี่ยดีขึ้นมากนะครับผมถึงมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าทุกคนในเมืองหรือว่าทุกคนในอาณาจักรหรือทุกคนที่อยู่ในสนามรบนะเวลานั้นเนี่ยคือมึงสามารถการันตีได้เลยว่ามึงเนี่ยอาจจะไม่โดนพลังของศัตรูนะครับเพราะว่าถ้าศัตรูปล่อยพลังมาแอนตี้เวทมนต์มันก็ทำให้ลบล้างอยู่แล้วใช่ไหมมันก็แค่มีการต่อสู้กับศัตรูไปนะครับผมเท่านั้นเองนะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับกับการที่แอตตาเนี่ยจะสามารถนะครับผมปล่อยพลังแอนตี้เวทมนต์ให้กับทุกคนได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจำกัดขอบเขตแค่เฉพาะบุคคลไปนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดเห็นยังไงนะครับกับการกลับมาและ OP ขนาดนี้ของแอสตานะครับเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยคือแสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกันเลยนะว่าเนี่ยแหละมันคือตัวบั๊กของจริงนะครับผมอะไรแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังสนุกเลยนะสำหรับมังงะแบล็คโคลเวอร์นะครับเพราะว่ากำลังจะไปลุยศึกใหญ่แล้วนะครับผมและด้วยฝีมือณเวลานี้นะครับที่สามารถจัดการพาลาดินที่เรียกได้ว่ามีพลังระดับต้นๆนะครับผมอย่างตัวของดามาติโอคีระได้ในดาบเดียวนะครับผมต้องบอกว่าแอตตาเนี่ยน่ากลัวมากนะครับเพราะว่าถ้าเป็นระดับพาลาดินพื้นฐานถ้าไม่ใช่อย่างลูเซียนเนี่ยคิดว่าแอตตาเนี่ยน่าจะลงดาบไม่ถึง2ดาบเนี่ยก็น่าจะสามารถนะครับผมจัดการพวกพาลาดินพวกนี้ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นอาเซียเอยนะครับหรือว่ามอริสเอยหรือรวมถึงมอร์แกนเองก็ด้วยนะครับผมเพราะว่าพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นระดับแบบว่าเดียวกันกับทางด้านคีระเนาะซึ่งถ้าเป็นระดับเดียวกันเนี่ยน่าจะฝีมือไม่ต่างกันมากนะครับตรงนี้น่าจะเสร็จแอตตาหมดนะครับผมแต่คิดว่าถ้าไปถึงสนามรบระดับนั้นแล้วแอตตาไม่น่าจะสู้กับไอ้พวกพาลาดินพวกนี้แล้วแหละน่าจะไปบุกบอสใหญ่อย่างลูเซียสเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูกันว่าบอสใหญ่อย่างลูเซียสเนี่ยจะเอายังไงกับไอเด็กคนนี้เนี่ยมันดื้อนะเนี่ยก็สำหรับคลิปในวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงไม่เข้าหูใครตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย